ลองมาถามฝ่ายเจ้าบ่าวก่อนดีกว่านะครับ ดีไหมครับ อาอยากจะถามพี่เติ้ลว่า ประทับใจ ในตัวของน้องโอครั้งแรกยังไงบ้าง เป็นคำตอบที่มีความหมายตอบสั้นๆเพียงคำถามเดียวครับ
ก็เป็นผู้หญิงที่ลึกลับแล้วก็น่าค้นหาครับ แล้วก็ มองแล้วก็ก็ใช่เลยอย่างเงี้ยครับ
เป็นผู้หญิงที่ลึกลับซับซ้อนนะครับ หลากหลายอารมณ์ ก็คงอยากจะค้นหาในสิ่งนี้จุดนี้ก็เลยเป็นที่มาแห่งความรักในวันนี้นะครับ ทีนี้เราลองมาถามน้องโอดูนะครับว่าผมจะถามแค่คำถามเดียวนะครับ แต่มีความหมายลึกซึ้งและน้องโอแล้วครับประทับใจพี่เติ้ลยังไงบ้างครับ
ก็ประทับใจ ทุกอย่างที่เป็นเขาอะค่ะ เพราะว่า คือคือเราเรารู้เรื่องราวของเขาแล้วเรารู้สึกประทับใจ ชีวิตเขาค่ะ
ครับก็ เป็นคำพูดสั้นๆง่ายๆแต่มีความหมายว่า รู้สึกประทับใจทุกๆอย่างค้นหายิ่งค้นหายิ่งเจอยิ่งอยากจะเจอนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับหลังจากหมดคำถามแล้ว